สวัสดีครับท่านผู้ชมชาวราศีมีนทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาเจอกันสำหรับสัญลักษณ์รูปปลาคู่ชาวราศีมีน ปักษ์ที่2ของเดือนมิถุนายน 15 มิถุนายนถึง 30 มิถุนายนนะครับ ชาวราศีมีนจะมีเกณฑ์ดวงเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันดับแรกเลยก็คือสุริยเทพย้ายจากราศีพฤษภไปอยู่ราศีมิถุน ทำให้ชาวราศีมีนปลาคู่เนี่ย ได้รับพันธุบวะ นะกับองค์พระสุริยเทพ ตามตำราขององค์พระมหาฤาษีปราชระ ต้นตำรับของวิชาโหราศาสตร์อินเดียยุคพระเวทเลยนะครับ ท่านชื่อว่าปราชระมหาฤาษีหรือฤาษีปราศร เมื่อใดก็ตามที่องค์พระสุริยเทพอยู่ในตำแหน่ง Fourth House พันธุบวะ Seven House ปัจจิบวะ ชูป Nine House แล้วก็ Eleven House พวกนี้จะมีโชคลาภเกิดขึ้นเสมอนะครับ ตอนนี้องค์พระสุริยเทพอยู่ในตำแหน่ง Fourth House ก้าวย่างที่ 4 จากราศีมีน ก็ทำให้ชาวราศีมีนมีหน้าที่การงานผลผลิตทางการค้าเต็มที่เต็มกำลัง เนื่องจากว่าพันธุบวะแปลว่าครั้งแล้วครั้งเล่าครับ แปลว่า again and again แปลว่าทำซ้ำเรื่อยๆครับ ความสำเร็จไปอยู่ในตำแหน่งทำซ้ำเรื่อยๆ ส่งผลให้ชาวราศีมีนได้รับ ลาภได้รับกำไรต่อเนื่องยาวนานนะครับ นอกจากชาวราศีมีนจะได้รับอิทธิพลจากองค์พระสุริยเทพแล้ว ยังได้รับอิทธิพลที่ดี นะครับที่ดีจากพระศุกร์ด้วย เนื่องจากพระศุกร์นั้นยืนอยู่ในตำแหน่ง Fifth House ตำแหน่งปุตตะบวะ ตำแหน่งลูกน้องลูกจ้างผู้รับคำสั่ง ก็เป็นราศีเดียวที่ลูกน้องบริวารดีที่สุด ที่เหลือนั้นกลางๆกับแย่ครับ แต่ถ้าเป็นชาวราศีมีน ลูกน้องบริวารถูกอกถูกใจทำงาน ตรงตามที่เราต้องการแทบไม่ต้องบอก แทบไม่ต้องพูดออกคำสั่งเลย ดาวพระอังคารคือวินัยครับ ดาวพระศุกร์คือความคุ้มค่า เมื่อวินัยกับความคุ้มค่าตกอยู่ในตำแหน่งลูกน้องลูกจ้าง ก็คือคนที่เราจ่ายค่าจ้างเนี่ย ลูกน้องก็มีวินัยในตัวเองไม่เบี้ยวงานเราครับ และค่าจ้างที่เราจ่ายไปกับผลลัพธ์ที่เราได้มาคุ้มมากๆครับ ชาวราศีมีนในช่วงเวลานี้ ที่อาจารย์จะแนะนำอย่างยิ่งก็คือต้องกดไลค์กดแชร์ให้กับผมก่อนครับ เพื่อให้ผมได้มาคุยกับชาวราศีมีนบ่อยๆ จะได้ไม่พลาดการรับรู้ข้อมูลทางโหราศาสตร์ครับ กดไลค์กดแชร์เรียบร้อยแล้วก็ต้องมาดูว่า ถ้าหากเราอยากจะจ้างลูกน้องอยากจะมีผู้ช่วย ช่วงเวลานี้บนดวงดาวเนี่ยดีที่สุดเลยครับ มันสามารถทำให้เราขยับขยายหน้าที่การงานเราได้มากกว่านี้ คนเรานะครับอยากมีความมั่งคั่ง จะทำด้วยตัวคนเดียวไม่ได้ครับ ผมไม่เคยเจอเศรษฐีคนไหนทำงานคนเดียวเลยสักคนเดียวครับไม่มี เขาจะต้องมีคนช่วยคนทำด้วยกัน เพื่อให้เรามีผลผลิตผลลัพธ์มากขึ้นกว่าเดิมครับ ชาวราศีมีนไพเซสนะครับตอนนี้เนี่ยอยู่ในตำแหน่งกระเป๋าสตางค์ของพระราหู เพราะฉะนั้นเป็นหนึ่งราศีที่มีโชคลาภจากมิติลี้ลับจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากจิตวิญญาณอันเป็นมงคลครับ ก็คือว่าจะเสี่ยงโชคจะทำอะไรโชคดีเฮงๆอยู่ราศีเดียว ที่มีโชคลาภแบบเต็มที่เต็มกำลังนะครับถ้าถามว่า12ราศีใครได้เยอะราศีเมษได้เยอะครับ รองลงมาก็คือราศีมีนไพเซสนี่แหละ ราศีมีนได้โชคลาภเป็นลำดับที่2ของ12ราศี แต่ว่าเรื่องการงานเนี่ยได้เยอะมากเลยนะครับลูกน้องลูกจ้างไปหามาจะไม่ผิดหวังเลย ชาวราศีมีนช่วงนี้ มีดาวพระเสาร์ยืนอยู่ในตำแหน่งวยายะ ทำให้ตัวชาวราศีมีนนะครับ จะได้รับอุบัติเหตุที่เกี่ยวข้องกับ การเดินทางไกลและของหาย การเดินทางไกลก็คือตกรถตกเรือนะครับขึ้นเครื่องบินไม่ทันขึ้นรถไม่ทันขึ้นเรือไม่ทัน คำว่าตกตรงนี้หมายถึงว่าเราไปไม่ทันเวลานะครับ แล้วก็ของหายอันนี้คือเป็นอุบาทของพระเสาร์ในธาตุลมครับกระทบยังชาวราศีมีนเต็มที่ ก็อยากให้พวกเรานั้นบูชาองค์พระพรหมพระแม่สุรสวตีสองพระองค์นี้ครับเราก็จะผ่านพ้นจากอุบาทที่เป็นธาตุลมนี้ได้ของหงของหายก็จะลดลงหรือไม่หายเลย จะดีมากนะครับ ชาวราศีมีนสรุปแล้วก็คืองานดีมากความสำเร็จทำซ้ำได้ดีมากลูกน้องดีมากการเสี่ยงโชคดีมากแต่จะมีโอกาสของหายและทำงานไม่ทันเวลาและตกรถตกเรือ นะครับตกเครื่องบินก็คือไปไม่ทันเวลานั่นเองนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เราจะได้เจอกันบ่อยๆนะครับชาวราศีมีนจะตื่นเต้นอย่างมากช่วงเดือนสิงหาใครไม่กดแล้วพลาดข้อมูลผมถือว่าน่าเสียดายอย่างยิ่งนะครับแล้วเจอกันทุกๆตอนกดติดตามไว้เลยครับสวัสดีครับ